โอเคค่ะพี่ซินดี้วันนี้มาเปิดตัว ร่วมงานเปิดตัวเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะก็ร่วมงานเปิดตัวOral-B
ไอ
iO7 ใหม่นะคะ ต้องบอกว่าเป็นโอ้โหต้องล้ำมากเลยในเรื่องของนวัตกรรมแปรงฟันใหม่นะคะซินดี้ก็เป็นคนหนึ่งที่คุณหมอฟันบอกตลอดเวลาเลยว่าแปรงแรงเกินไปเดี๋ยวเหงือกจะมีปัญหา แต่พอมาดูอันนี้แล้วแบบว่าสงสัยต้อง จัดแล้วล่ะค่ะจัดให้คุณสามีด้วยค่ะ
อ่า ค่ะส่วนตัวแล้วพี่ซินดี้มีวิธีในการดูแลรักษาสุขภาพช่องปากยังไงบ้างคะ
ก็เหมือนคนทั่วไปอะค่ะก็แปรงฟันแต่วันนี้ได้ความรู้มากเลยว่าส่วนใหญ่แล้วเราก็จะแปรง เร็วไปนิดนึงจริงๆเราต้อง2นาทีแล้วก็ต้องพยายามที่จะแปรงแบบให้ทั่วนึกว่าแปรงดีแล้วแต่พอมาวันนี้รู้สึกว่าเราจะต้องกลับไปปรับพฤติกรรมในการแปรงให้ดีกว่านี้ค่ะ
จากเทคโนโลยีที่วันนี้พี่ซินดี้ได้เห็นคือมันล้ำไปเยอะมาก
โอ้โฮล้ำมากแล้ววิธีการเปรียบเทียบของเขาคือดีมากเลยเหมือนกับว่าอย่างอื่นเราก็เปลี่ยนมาหมดแล้วเนาะการซักผ้าตอนนี้ก็มีเครื่องซักผ้าเครื่องดูดฝุ่นจากเมื่อก่อนต้องใช้ ไม้กวาดแต่ทำไมแปรงสีฟันของเรามันยังไม่เปลี่ยนแต่วันเนี้ยเปลี่ยนแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันจะมาตอบโจทย์ทั้งคนที่ต้องการที่จะทำความสะอาดช่องปากนะคะดูแล ฟันของเราให้สะอาดแล้วก็ดูแลสภาพเหงือกของเราด้วยอืม
สุดท้ายอยากให้พี่ซินดี้ฝากค่ะสำหรับแบบว่าการดูแลช่องปากได้แบบว่าอย่างแปรงสีฟันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ด้วย
ค่ะ คิดว่าหลายๆคนอาจจะมองข้ามนะคะว่าสุขภาพภายในช่องปากของเรามันสำคัญยังไงจริงๆแล้วมันส่งผลต่อเรื่องของสุขภาพทั้งร่างกายของเราเลยก็อยากจะให้หันมาดูแลแล้วก็ตอนนี้เรามีอีกหนึ่งนวัตกรรมที่แบบล้ำมากๆเลยอยากจะให้มาศึกษาแล้วก็ รับรองเลยว่ามั่นใจในเรื่องของ Oral-B ค่ะ
ค่ะพี่ซินดี้ค่ะล่าสุดเห็นมีการ หลายเพจดังเอารูปลูกพี่ซินดี้ไปแชร์เยอะมาก
<laughs> ใช่ ก็ตกใจเหมือนกันจริงๆแล้วไปเที่ยวภูเก็ตกันมาแล้วก็ถ่ายรูปกันเหมือนทั่วไปเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าไม่รู้ทำไมมันมีการ เหมือนรู้สึกว่าจะเป็นเพจในเฟซบุ๊กเนี่ย
อ่า
เอามาก่อนแล้วหลังจากนั้นเพื่อนก็ส่งมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคือแบบว่าเต็มไปหมดเลยว่า ลูกมีคนชมอะค่ะว่าลูกสาวตอนนี้โตแล้วเริ่มแบบว่ามีแววอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณด้วยทุกคนก็ คอมเมนต์ทุกคนน่ารักมากๆเลยก็ ให้เลล่าดูเลล่าก็แบบว้ายอายอย่างเงี้ย
พี่ซินดี้รู้สึกไงบ้างเพราะว่ามันเหมือนตอนนี้แบบว่าเขาเรียกอะไรนะเหมือน แฟนๆหรือว่าคนทั่วไปเริ่มหันแบบว่ามาจับจ้องมามองลูกสาวพี่ซินดี้เพราะว่ามีความสวยไม่ต่างจากคุณแม่เลย
อ๋อมีคนบอกว่าสวยกว่าแม่ก็เป็นผู้หญิงคนเดียวที่ยอมค่ะว้ายไม่ใช่ จริงๆแล้วก็ตอนนี้น้องก็14ครึ่งแล้วก็เริ่มเป็นสาวขึ้นแล้วแล้วก็ มีการบอกเหมือนกันว่าอยากจะเริ่มถ่ายแบบเดินแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูเป็นจ็อบๆไปแล้วก็ดูความเหมาะสมด้วยเพราะน้องก็ถือว่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะ แต่ก็จริงๆแล้วน้องมีเวลาน้อยมากเพราะว่าเป็นนักกีฬาว่ายน้ำอาทิตย์หนึ่งก็ train ประมาณ8ครั้ง9ครั้งอะค่ะคือเช้าเย็นแล้วก็โรงเรียนด้วยเพราะฉะนั้นช่วงเวลาในการทำงานจะค่อนข้างจำกัดแต่ก็ลองดูค่ะ
ว่าพี่ซินดี้ก็ไม่ติดใช่ไหมถ้าลูกจะแบบตามเราเดินแบบ
ไม่ติดไม่ติดแต่ก็คือเขาก็รู้ว่ามันเป็นงานอดิเรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็เน้นเรียนก่อนแต่ก็ถ้าในอนาคตชอบจริงๆมีคนให้โอกาสจริงๆก็เต็มที่ค่ะเดี๋ยวแม่ช่วยสอน <chuckles>
เข้าวงการ แล้วเรื่องนางงามล่ะคะพี่ซินดี้
นางงาม <chuckles> นางงามตอนนี้ยังไม่ได้คิดแต่ก็ ไม่ได้ว่าปิดกั้นแต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับตัวเขาเพราะจริงๆแล้วนางงามการเป็นนางงามมันจะอื้อฮือต้องมีบุคลิกต้องมีใจรักใจสู้จริงๆอันเนี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเออ
อ่า อ่า เราได้มีกระซิบบอกลูกไหมว่าถ้าเป็นนางงามมันก็จะแบบว่าเหมือนแม่นะอะไรอย่างเงี้ย
คือ ได้หมดอะค่ะลูกตอนนี้เหมือนอยากจะเป็นนางแบบมากกว่าแต่ว่าเดี๋ยวคอยดูว่ามีอะไรมาอัปเดตจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ
เพราะหลายคนแบบแฟนนางงามก็จะเชียร์ลูกลูกพี่ซินดี้อยากให้ลงประกวด
รอโต
โอ๊ยยังยัง
นางงามมากเพราะว่าแบบด้วยความสามารถทุกอย่าง
ยังคือถ้าจะลงจริงๆเนี่ยต้องแบบให้โตกว่านี้อีกเยอะเลยอะเพราะถ้าเกิดตอนซินดี้ลงนี่ยังเด็กมากแล้วรู้เลยว่าจากประสบการณ์เนี่ยอยากจะให้เขาเหมือนแบบผ่านประสบการณ์ชีวิตบ้างเริ่มมีความรู้ความมั่นใจมันต้องแบบมันต้องแน่นจริงๆก่อนที่จะลง
แล้ว เรานั่งเป็นกรรมการดีพี่ซินดี้คิดว่าถ้าลงจริงๆน่าจะทำแต่
โอ๊ยยังไม่ <chuckles> ยังเร็วเกินไปที่จะคิดจริงๆเอาเป็นว่าถ้าเกิดต้องดูจากความชอบของน้องแล้วก็น้องอยากจะทำตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะแต่สนับสนุนเต็มที่ถ้าเกิดน้องอยากทำค่ะ
เออ เดินแบบ เดินแบบเอาประสบการณ์ไป
เดินแบบก่อนเริ่มจากเดินแบบถ่ายแบบก่อนค่ะ <chuckles> ค่ะ
เห็นน้องว่ามีความสามารถหลากหลายมากตอนนี้นอกเหนือจากเรียนว่ายน้ำตอนนี้มีเรียนอะไรอีกไหมคะ
มีบัลเลต์ว่ายน้ำที่เป็นหลักอะนะคะใช่ค่ะ
อันนี้คือน้องอยากเรียนเองเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะน้องก็เรียนมาตั้งแต่เด็กแล้วแต่ว่าว่ายน้ำตอนนี้ก็ถึงระดับชาติก็คือได้เหรียญทองที่การแข่งขันระดับชาติเอ๊ยใช่ได้เหรียญเงิน2เหรียญที่ระดับชาติมาแล้วเดี๋ยวก็คอยดูปีนี้ก็ลุ้นว่าจะได้ไป SEA Games หรือเปล่าค่ะ ค่ะ <chuckles>
อ๋อ ก็คือถือว่ากีฬาก็เก่ง
ค่ะ
ในวงการก็อยากทำ
ค่ะ
เออสนับสนุน
ไม่ค่อยมีเวลาพอในหนึ่งอาทิตย์ ค่ะ
มีคุณลูกมีแผนจะพาไปเที่ยวไหนไหมครับมี
เพิ่งกลับมาจากภูเก็ตอะค่ะ summer นี้ไม่ได้ไปธรรมดาจะไปอเมริกาแต่ summer นี้ขออยู่ประเทศไทยแล้วก็เนี่ยค่ะทำงานแล้วก็ออกงานอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
อันนี้ลูกสาวเตรียมอะไรพิเศษ
ปกติทุกปีเขาแบบลูก
พรุ่งนี้วันแม่แล้ว
วันแม่เหรอคะวันแม่พรุ่งนี้ก็จะไม่ได้อะไรมากก็จะไปทานข้าวกันกับเพื่อนสนิทค่ะมีคุณออซาแวงกับคุณเอมมี่ที่มีลูกสาวเหมือนกันก็ฉลองกันแบบเรียบง่ายค่ะ
อ่า
เออฉลองกันแบบหลายๆครอบครัว
คะ
ฉลองกันแบบหลายๆครอบครัว
จะรวมๆกันหลายๆครอบครัว
หลายๆครอบครัวใช่ค่ะ โอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ